ฮัลโหล what's up guy เฮ้ย ลำนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยเนี่ย จะออกตลาดแล้วเนี่ยอีก 3 วันเนี่ยนะครับสำหรับ Moskov DSBLK อ่านอย่างนี้วะ Moskov DSBLK น่าจะเป็นแบบว่าอาวุธนิวเคลียร์วะเนี่ย เครื่องบินทิ้งระเบิด เฮ้ย เป็น bomber ใหม่นี่หว่า อ้าวผมจะไม่รีวิวเลย คลิปนี้ครับ ไม่ได้มารีวิว bomber ลำนี้นะครับ น่าจะเป็นคลิปแยกไปนะ <laughs> ก็อาจจะแบบท้ายๆแล้วแหละ ราคา 1,225 บาท เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ โอเค ฮัลโหล what's up guy อยู่กับผม JX Bon Ball วันนี้ครับมาอยู่ใน patch 0.97 GrimTide กำลังเข้าสู่ทดสอบ Alpha Test เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ patch อัปเดต Alpha Test คือข่าวเข้ามาอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าการปรับปรุงครั้งใหญ่ของระบบแชทเนี่ย จะมาประมาณกลางเดือนตุลานั่นเอง คือระบบแชทเนี่ย จะสามารถพิมพ์เป็นแบบแชทใหม่เลย เอามาอยู่ในเกม Modern Warship นะครับ เอาอาจจะได้พิมพ์สระจนครบก็ได้นะครับ ต้องรอการติดตามกันต่อไป แปลว่าประเทศไทยจะสามารถพิมพ์สระได้ครบแล้วนะครับ ต้องขอบคุณมาก ๆ ที่เกมนี้ยังใส่ใจในเรื่องของช่องแชทอยู่นะครับ เป็นประเทศเดียวเลยมั้งที่สระไม่ครบเนี่ยในเกม Modern Warship เนี่ยนะ เช่นอย่างยกตัวอย่างนะฮะ ดูตรงนี้ให้ดี อย่างยกตัวอย่างอันนี้เลยแชทท้องถิ่นแชทท้องถิ่นหรือว่าแชทท้องถิ่นวะแชทท้องถิ่นไทย เป็นคนพรรคไหนพรรคไหนแชทท้องถิ่นท้องถิ่นเหรอท้องถิ่นไทย เป็นแชทท้องถิ่นไทยนั่นเองนะครับ ที่เห็นแปลกๆมา อนาคตอาจจะเห็นแชทที่มันละเอียดกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือไม่ตกหล่น อาจจะเป็นแบบนั้นได้นะ <laughs> แซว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 อย่าเครียดหลายเด้อแล้วก็มาต่อกันเลย ในอัปเดตนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อัปเดตนี้ครับ ก็บอกเลยว่าช่องแชทจะเปลี่ยนใหม่ประมาณกลางเดือนตุลานะครับ ที่เปลี่ยนใหม่อีกอย่างหนึ่งคือระบบของเกม Modern Warship อีกหนึ่งอย่างที่จะมาก็คือระบบ SLBM ที่จะเปลี่ยนไปในเรื่องของระยะการโจมตีนั่นเองนะครับ หลังจากอัปเดตแชทมานะครับ missile ที่เป็น SLBM หรือว่ายิงจากใต้น้ำเนี่ยเครื่องหมาย missile จะเปลี่ยนไปนะครับอย่างยกตัวอย่างผมจะยิงออกมาให้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ missile ก็จะเปลี่ยนไปเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดขึ้นศัตรูเห็นตั้งแต่ไกลๆเลย ว่าจะมี SLBM ยิงเข้ามานะครับทำให้ศัตรูที่อย่างเราอยู่ในเขตพื้นที่เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าศัตรูเนี่ยยิงมาแล้วนะครับ แล้วก็จะกำหนดขอบเขตให้ชัดเจนอ่ะดูว่ามีรัศมีขึ้นว่ายังไงนะฮะเฮ้ยมันก็ไม่เห็นขึ้นเตือนอะไรเลยเอ้ยแต่มันขึ้นมาบนหัวเว้ยว่ามี missile ที่จะลงหัวเป็นสีแดง โอเค จะเป็นแค่นี้นะครับว่ามี missile จะลงหัวเรา แต่ไม่ได้บอกว่าเป็น missile อะไร เนี่ยที่หัวเห็นนะที่สังเกตเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ missile อย่างนี้นะครับ ถ้า SLBM ลงหัวนะ จำไว้เพื่อนๆ นี่แหละ ที่มาอัปเดตมา หายงงแล้ว จะแสดงเตือนเราไหมว่าเราอยู่ในวงนะฮะ เดี๋ยวขอไปเช็คให้อีกทีหนึ่งก่อน แต่ก่อนไปเรามาดูเรื่องอันที่ 2 ครับต่อมาสำหรับเจ้า missile SLBM หรือ missile อื่นนะครับที่มีในเรื่องของรัศมีแรงระเบิดเนี่ยเจ้านี่จะมี อธิบายเพิ่มเติมเข้ามานะครับเป็นในเรื่องของการออกแบบความเสียหายพื้นที่ใหม่นะครับเป็นแบบ2พารามิเตอร์นะครับก็คือความเสียหายหลักก่อนเลย ความเสียหายหลักยกตัวอย่างเช่น ผมติดเป็นเจ้า missile R29 RMU นะครับยิงเข้าไปหาศัตรูเนี่ยไม่ว่าศัตรูจะอยู่ตรงกลางหรือว่าเฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะโดน damage หลักรวมกันทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงระเบิดหรือว่าความเสียหายนะครับก็คือ 10,000 ยกตัวอย่างเช่น damage missile ลูกละ 10,000นะครับแรงระเบิด 3,000 ก็จะบวกกันเป็น 13,000 ใช่ไหมครับก็ถ้าอยู่ตรงกลางก็คือจะโดนครบเลย แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่นอกรัศมีอย่างรัศมีของวงข้างนอกเนี่ยครับที่ผมกำลังเอาเมาส์ลากให้เพื่อนๆดูเนี่ยเจ้านี่เป็นรัศมีแรงระเบิดนะครับหรือว่ารัศมีเชิงซ้อนนะครับหรือเอาง่ายๆก็คือความเสียหายของรัศมีนั่นเอง หมายความว่ายิ่งไกลวงนะครับยิ่งไกลวงมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งโดนเบามากเท่านั้นนะยิ่งไกลวงมากเท่าไหร่ ยิ่งโดนเบามากเท่านั้น ยิ่งใกล้วง ยิ่งเข้ามาอยู่ในวงเนี้ยครับก็จะยิ่งแรง คือมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะครับ แต่ทำให้เห็นว่าโอเคศัตรูเนี่ยนะครับถ้าอยู่ไกลวงที่เรายิงเนี่ยนะครับเขาก็จะโดนเราเบาไงแค่นั้นเองนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ Official ให้อ่านอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ยิ่งอ่านก็ยิ่งงงเหมือนกันว่ะเอาเป็นว่าเขาแบ่งเป็นรัศมี2อันละกัน แล้วก็ missile ไหนที่มีแรงระเบิดก็จะเกี่ยวไปด้วยนะครับ ประมาณนั้น แต่หลักๆก็ใช้กับ SLBM เนี่ยแหละอ่ะผมยกตัวอย่างผมยิง ไกลหน่อยแล้วกันอ่ะไม่รู้ว่ามันจะโดนหรือเปล่านะ เฮลิคอปเตอร์เนี่ยอ่ะผมยิงไป เฮลิคอปเตอร์อยู่ขอบเลยนะ อ่ะก็จะโดนเบาเห็นไหมครับ แต่ถ้าผมเอาอยู่ตรงกลางล่ะ หายไปเลยบ้างเนี่ย เนี่ยจะโดนแบบนี้เลยนะครับ เป็น damage รวม อย่างนี้น่าจะเห็น น่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะไปทำอะไรให้ยุ่งยาก <laughs> ต่อมาเป็นเรื่องความสูงของเฮลิคอปเตอร์นะครับ มาดูกันว่าเฮลิคอปเตอร์จะไต่ไม่มีปุ่มที่แสดงถึงการเขาเรียกว่าการไต่เนาะแต่รู้สึกเฮลิคอปเตอร์น่าจะไต่ง่ายๆขึ้นนะฮะ แต่ก็ยังอันตรายอยู่นะ ไม่ได้ เขาบอกว่าเขาปรับแล้วอะแต่ผมยังรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ได้ปรับเลย หรือว่าด่านนี้มันไต่ยากวะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ผมไต่ขึ้นไปไม่ได้เนี่ย เนี่ย น่าจะเป็นเพราะเข่านะฮะ ไหนลองดิ ไต่ยากเหมือนกัน หรือแบบเดิมมันดีอยู่แล้ววะเขาบอกว่าปรับมาใหม่ให้ไต่ง่ายขึ้นนะ <laughs> ความเร็วในระดับการไต่ยิ่งคงต่ำเพื่อรักษาสมดุลของกลไกนี้ด้วยนะผมบินเร็วไปมั้ง เขาบอกว่าจะปรับในเรื่องของกาชาล่าทองมาด้วยอ่ะผมก็ไม่เข้าใจที่เขาแปลมานะแล้วก็เพิ่มตัวละครใหม่พ่อค้านะครับแล้วก็ท่าเรือจะเปลี่ยนไปด้วยไม่ใช่ท่าเรือนี้แล้วท่าเรืออะไรก็โปรดติดตามกันดูอีกทีหนึ่งได้หรือว่าท่าเรือนี้วะ <laughs> นี่คืออัปเดตคร่าวๆของเกม Modern Warship ครับเราวันนี้ขอลาไปก่อนโชคดีเจอปืนครับเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหเพื่อนๆรอกันมาตั้งนานนะฮะแล้วก็ไปกันต่อครับในเกมมีการปรับมาใหม่นะครับเป็น part นี้จะเป็น part เกี่ยวกับเรืออินเดียหมดเลยนะแทบหมดเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเรือฟรีกันเลยแล้วกันวิสากัปนำนะครับตอร์ปิโดของเขาเนี่ยแต่ก่อนเป็นตอร์ปิโดที่ล็อกนะครับตอนนี้จะเปลี่ยนเข้าไปสู่ในร้านค้าแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อได้นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนตอร์ปิโดของเจ้านี่ได้ด้วยทำให้วิสากับปนามเนี่ยอาจจะกลับมาโหดเลยก็ได้นะเพราะว่าเจ้านี่เป็นเรือที่โหดอยู่แล้วแต่มีปัญหาเรื่องตอร์ปิโดเปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่ก่อนตอนนี้ปรับมาเปลี่ยนแล้วก็สามารถใช้ได้แล้วก็ damage ก็ถือว่าโอเคเลยนะไม่แย่นะครับใครจะเล่นวิสากับปนามก็กลับมาเล่นได้เลยลำนี้ยังโหดเหมือนเดิมนะครับแหมอาวุธโคตรสมดุลและแน่นอนเจ้าวิสากับปนามก็จะถูกวาลุนนัตตะ เจ้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นร้านค้าสายฟรีซื้อได้ในตลาดอุปกรณ์ตอร์ปิโดนั่นเอง นี่ ราคา4.5 ล้านยังไง เปรี้ยวและที่เข้ามาอีกอันหนึ่งนะฮะในระบบ rank ของเกมนี้เลยเข้ามาแน่นอนนะฮะสำหรับระบบ rank อันใหม่ที่จะเข้ามานะครับเป็นอุปกรณ์ของเขาก็คือเจ้าเรือคลาสใหม่กับ missile ใหม่นั่นก็คือแทแดนอินเดียอีกแล้วครับท่านอินเดียทั้ง part ครับเรือดำน้ำอินเดียครับ missile จะเป็น K5 ที่จะเป็น missile มาใหม่ที่อยู่ในร้าน rank damage แรงมากเวลาบรรจุนานแต่แรงมากนะครับบอกเลยว่าแรงมากๆเจ้านี่จะมาอยู่ในร้านค้า rank สำหรับ missile K5 และเจ้าเรือลำใหม่เจ้าเรือ INS S5 เรือดำน้ำของอินเดีย แต่ status ประมาณนี้เพื่อนๆกดอยู่ดูได้นะครับ DBM เข้ามานั้นครับแล้วก็ missile เขาเป็นยังไงเราไปดูกัน มี K15 ให้ด้วยนะเป็น missile นิวเคลียร์ยิงออกทั้งหมดกี่ลูกเราจะไม่บอกพวกคุณหรอกไป test กันครับ test ใส่ yamato ก่อนเลยได้ไหมขอ test เป็น K15 ก่อนเลยติดเรือนะครับล็อกนะฮะดูกันว่าเท่าไหร่ test ใส่ลำเล็กๆก่อนดีกว่ามันจะได้ง่ายๆนี่ดีกว่าติดปะวะเอ้าบุโลโหลดต้องนาน เฮ้ย โคตรเท่ เฮ้ยแต่โหลดเร็วมากโหลดเร็วเกิน เอ้ยเป็นแบบ missile spam ได้เลยอ่ะสำหรับ INS S5 เฟี้ยวฟ้าวพาวแก้ว แล้วลองดู K5 ครับ โอ้โห K5 นี่น่าจะแรง ดูจากการโหลด 21 วิแล้วเนี่ย นี่ลูกเดียวนะ เบ๊ 76,000ว่ะ เอ๊ะเอ๊ะนี่มันอะไรนะ เอ๊ะนี่มันอะไร เดี๋ยวเราลองไปใส่ yamato อีกทีครับ yamato เอาแค่ชุดเดียวไปก่อนแล้วกัน ยิงให้เห็นเลย 76,000นะครับ แล้วถ้าเรายิงแบบทั้งหมดล่ะ มาดูกันว่าเจ้า S5 จะทำ damage เฟี้ยวไหม แต่แน่ๆแหละ missile แม่งสแปมได้ก็มีโอกาสลาศัตรูได้นะฮะ จัดการครับใส่นิวเคลียร์ที่หมดทั้งหมดที่เรามี 55,000 300,000 350,000พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เรือดำน้ำที่ทำ damage ได้ถึง 350,000เงาหัวด้วยไม่มีแล้วเรือบรรทุกเครื่องบินเอ้ยงานหยาบและเองและไอทิศเอาไงเราเอาไงอะ แล้วเป็นแบบ hypersonic ด้วยนะ 360,000พระเจ้าช่วยกล้วยทอด หมากทอดปูทอด INS S5 เรือแรงที่มาใหม่ในเกม Modern Warship ยินดีต้อนรับครับผมจบกันไปอย่างรวดเร็วสำหรับเรือแรงนะครับ ที่เข้ามาใหม่ในเกมอันนี้ยินดีต้อนรับเลย เพราะว่าเรายังไม่มีเรือดำน้ำที่เป็นแรงเลยนะ เข้ามาแบบเป็นฟรีเกตแล้วก็เป็นเรือยกพลขึ้นบกนะฮะ ต่อมาครับไปดูกันครับ ได้ข่าวว่าโดรนใหม่จะเข้ามาด้วยนะฮะ แล้วก็และนี่ครับ มาใหม่อีกหนึ่งลำครับสำหรับ S70B เป็นรุ่นอัปเกรดของ S70 นะฮะ เจ้านี่บอกเลยว่าโหดแน่นอน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือ p a n s p a t e l Ramstorm 4 สำหรับความโหดก็เป็นเหมือนกับโดรนปล่อย missile ได้นะครับ ซึ่งบรรทุกอันตรายของอันตรายอยู่บนเรือเต็มไปหมดเลย เราไป test กันว่ามันทำอะไรได้บ้าง เรา test เจ้าโดรนก่อนเลยนะครับว่าโหดขนาดไหน เราจะยิงใส่ yamato แล้วกัน เริ่มกับการยิงครับ จาก missile อันแรกกันเลย เป็น missile นิวเคลียร์ด้วยนะโหโคตรแหลม 80,000พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อันที่สองครับ KH 39B ยิงออกทั้งหมด 8 ลูกโดยประมาณ 32,000ว่ะ 8 ลูกหรือกี่ลูกวะเนี่ยโคตรเยอะ อันที่ 3 ครับเป็นเฟบ5,000โอ้เป็นเฟบ5,000 นี่คือระเบิดนี่โคตรแรงนะครับ โอ้โหเขาทำ damage ได้ดีมากเลยครับ เรายิงใส่ซัมวอลทั้งหมดนะมาดู damage กันว่ามันจะทำได้เท่าไหร่ ยิงเป็นชุดออกไปฮะ damage ที่ทำโอ้ย137,000สำหรับโดรนลำนี้ โดนโกงเกิน ยังไม่หมดนะฮะ ต่อกันด้วยแล้วนี่เลย แรมสตอม 4K เฮ้ย ไม่ใช่ แรมสตอมปล่อย missile ครับ เฮ้ยเขาปล่อย missile ได้ทั้งหมด 6 ลูกนะเนี่ย reload อย่างไว 32,800 คือ damage ของเขา โอ้แล้วเขาปล่อยทีละชุดอย่างนี้ได้ด้วยนะ เอามันยิงทั้งหมด 8 ลูกเลยนี่ โอ้ยเก่งว่ะ reload ไวด้วย โอ้เลยเนี่ยเล่นมันอย่างเงี้ยมันเลย หลอกล่อศัตรูให้ flare เสร็จแล้วเข้าไปบันไซ เป็น damage เท่าไหร่ มาดูกันฮะ อุ้ย212,000อุ้ย มันบันไซโหดจังอะอ๋อมันพกขีปนาวุธปะวะลิ้นเป็นไรอะ ในเราลองไปใส่ yamato เน้นแบบ สมมุติว่าเราลบจริงๆนะเห็น yamato แล้ว ปื๊บปื๊บยิงไปอีก2ลูกเป็น8ลูก 16,000นะฮะ ปื๊บเราหลอกศัตรู flare ปั๊บเราหลบดิจิตอลนะฮะ หลบไปยิงใส่ศัตรูอย่างนี้ นี่เรือมันจะโกงเกินไปแล้วนะศัตรูไม่เห็นเราครับ แล้วมีเพื่อนสนับสนุนด้วย เผื่อมันก็หันไปยิงศัตรูใช่ไหมเราก็ใส่ต่อเลย เบ๊ะเบ๊ะเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยเข้าถึงตัวแล้วเนี่ย เข้าถึงตัวแล้วอย่างนี้ไง กดบันไซปล่อย missile กดบันไซเลย อุ้มหายเลย yamato หาย yamato หายครับเพื่อนๆ บอกเลย yamato ชิบหายแล้วพูดเลยคำเดียว อยู่ลำบากแล้ว เจ้านี่มันไม่ธรรมดาแล้ว มันยิ่งกว่าเพชฌฆาตแล้ว แล้วมันมี2ลำขึ้นมาก็ความชิบหายบังเกิดนะฮะผมว่าอาจจะมีคนเติม2รอบนะรอบนี้ ไม่แน่ไม่แน่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ต่อด้วยอาวุธสุดพิสดารของเยอรมันครับ LARS2 เจ้านี่เป็นอาวุธที่ อยู่ในขั้นพรีเมียม250 บาทนะครับอย่างเดียวเลยนะเราไป test กันว่ามันโหดขนาดไหน damage ที่เขาว่า 29,000 มันจริงไหม แล้ว reload แค่ 5.25 มันจริงไหมเราไปดูกันฮะอุ้ยยิงแม่นนะเนี่ย เข้าหมดเลย 30,000 31,000อุ้ยแจมแจมไหนลองกับดาฮิมอฟสิไหนไปดูดาฮิมอฟสิจะทำ damage เท่าไหร่ เอาแล้วว่ะ120,000โหลดไว 120,000โหลด5วิ เอาเหอะใครจะบวกก็บวกเหอะจริงๆ 120,000 5วิ 120,000 5 วิ เรือดำน้ำก็เรือดำน้ำเถอะว่ะจริงๆผมพูดเลย ของมันต้องมี แม่นยำแบบ100เกือบ 90% อ่ะเข้าหมดอ่ะ ไม่มีสายด้วย มีร้องจาก สุดยอดครับก็เป็นว่า LARS 2 มันจะกลับมา ทำลายศัตรูให้รู้ว่าพื้นที่ของฉันเป็นอย่างนี้นะฮะส่วนเรือ part level 40 ของอินเดียเจ้า อินเดียชื่อว่าเจ้านี่เลยฮะ นี่เลยครับพระเอกของเราใน part นี้สำหรับเจ้าเรือ นินกิริ เป็นฟรีเกตนะครับ ลำแรกที่เปิดตัวในปีนี้นะเป็นเรือฟรีเกตลำใหม่ของอินเดียนั่นเองซึ่งเปิดตัวแบบเขาประเทศเขาแบบเหมือนไม่มีเงินนะแต่เขาเปิดตัวไม่หยุดเลยนะฮะสำหรับประเทศอินเดียเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะก็อินเดียเนี่ย missile เขาไปไกลนะผมบอกว่าได้แรงสนับสนุนจากรัสเซียก็ไปไกลเลยนี่คือฟรีเกตนะครับในเกม Modern Warship เอาใจอินเดียแบบเยอะมากเพราะว่าคนอินเดียก็เล่นเกมเรือรบเยอะนะครับสำหรับในเรื่องของฟรีเกตลำนี้เนี่ยอาวุธก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนๆนะอาวุธประมาณนี้เลยหลักๆประมาณนี้หมดเลยนะบัลลักให้มา1ป้อมนะครับเป็นไฮไลท์ของเขานั่นเองนะครับแล้วก็อย่างละ2 2 2แล้วก็ missile 3ครับปืนใหญ่1หลักๆเขาจะไม่ main ไปทางไหนทางหนึ่งเหมือนกับวิสากัปนำคือคล้ายๆกับวิสากัปนำเลย missile 4ปืนระเบิด2หรือว่าวิสากัปนำดีกว่าวะเนี่ย ผมดูเหมือนวิสากัปนำมันจะดีกว่ายังไงไม่รู้ว่ะใช่ไหม เพื่อนๆคิดเหมือนผมไหม วิสากัปนำมันให้ missile 4ปืนใหญ่1ปืนระเบิด2ต่อ2ส่วนลำใหม่นินกิริให้ missile 3ปืนใหญ่1ปืนระเบิด2ต่อ2แต่ให้บัลลักมาอันนี้ก็มีบัลลัก B นินกิริก็มีบัลลัก 8 ERN อาจจะมีข้อได้เปรียบตรงนี้หรือเปล่านะฮะอย่างที่ว่าครับมันเป็นฟรีเกตกับ destroyer มันทำหน้าที่ต่างกันนะครับเราไปทดลองกันดูว่าจะโหดขนาดไหนแล้วก็ไปลอง missile ของ rank กันครับว่าโหดขนาดไหนนะครับ อันนี้ลูกหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าทำ damage ทั้งหมด 78,000 นะฮะ ซึ่ง reload แค่ 6.3 วิความเร็วสูงมาก 583 แต่ความเร็วที่เร่งเนี่ยช้ามากนะครับ 2.78 เราไปดูว่ามันจะโหดขนาดไหนไป test กันครับอู้ระบบต่อต้านอากาศยานนี่รัวๆครับรัวๆเลยฮะ รัวๆเลยครับ test บาร์มอสครับ3ลูกพุ่งขึ้นไปบนฟ้า 78,000 ครับแต่โหลดเร็วฮะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของอินเดียเขา missile อาวุธก็ประมาณนี้ดิทั้งนั้นอ่ะ ไหนปล่อยดิ เฉยๆนะ มี smoke มาให้ด้วยอ่ะ เป็นฟริเกตที่มี smoke มาให้นะ เรือลำใหม่เพื่อนๆว่าไง ผมว่า ไม่น่าโหดเท่าการ์ดโกฮะ <laughs> การ์ดโกน่าจะเฟี้ยวกว่าหรือเปล่า นี่คือเจ้าฟริเกต ของอินเดีย นินกิริ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในเกม Modern Warship นะฮะ หลักๆนี่ก็คือจบแล้ว Battle Pass ในเกมนี้นะครับ กับของที่เข้าใหม่ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อย ส่วนการแก้บั๊กเขาแก้เยอะนะครับ เพื่อนๆไปอ่านรายละเอียดได้ หลักๆก็ประมาณนี้เลย เฮ้ย นั่นมันเรืออะไรอะซัมวอล ผมมองไกลๆนึกว่าเป็นเรือประมาใหม่นะฮะสำหรับรายละเอียดของเกม Modern Warship ใน patch อัปเดต 0.97 ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้ว ผมต้องตัดคลิปให้ทันตอนตีหนึ่งผมจะนอนเร็วนะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากเพื่อนกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ ส่วน MWT มีรถถัง คันไหนเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะรีบมารีวิวนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ เม้นให้ผมหน่อยว่าอะไรดีอะไรไม่ดี แล้วก็จะแยกอัปเดตทีละอย่างให้นะครับสำหรับวันนี้ลาแล้วลากันแล้ว ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์สมัครสมาชิก บ๊ายบาย โชคดี เจอปืนครับ สวัสดีครับ สวัสดีซัมวอลสวัสดี สวัสดี ทำไมเลือดนายไม่ลดเลยอะ เราชนนายไม่มีผลเหรอ อ่ะ อ๋อ ทีนี้ลด ทีเมื่อกี้ดันตั้งนานไม่ลด ทีนี้ดันตั้งนานไม่ลดยังไงวะฮะยังไงวะซัมวอลใครจะแตกก่อนกันมา มาดูใครจะแตกก่อนกัน เดสฟรีเกตดัน destroyer ได้อะ โคตรโหดเลยครับ สกิดทีนึง สกิดเบาไป ต้องมีความเร็วเท่าไหร่10 น็อตปะ bye bye ซัมวอล ไปทุกคนโชคดีเจอปืนสวัสดีครับ